สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ก็ เดินทางนะคะ <laughs> มาเตางอยด่วนนะคะทุกคน หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วนะคะ คืออะไรต้องเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยนนะ อ่ารถคู่ใจของพ่อเทียนนะเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน นี่ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วนะทุกคน หมดอายุนะ อ่าก็หมดอายุการใช้งานเลยค่ะทุกคน เนาะก็เหมือนคนแหละ ถึงเวลานะคะ ก็เจ็บป่วยเป็นธรรมดา แต่อันนี้ก็ไม่ได้ป่วยนะคะ คือ แบตหมดอายุนั่นเองเนาะ แบตหมดอายุก็ต้องมาเปลี่ยนนะคะ ก็อันนี้ก็ตั้งแต่นู่นแหละตั้งแต่ซื้อมานะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยน ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะทุกคน ก็เลย ลงมาเปลี่ยนแบตด่วนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปนู่นนั่นนี่นะ เผื่อได้เดินทางเข้าจำปาดงนะคะ แบตเสื่อมไปไม่ถึงไหนนะทุกคน สตาร์ทได้นะ แต่ตอนดับเครื่องแล้วมัน ตอนตอนที่จะออกรถเนี่ยมันไปได้ เราต้องชาร์จเอานะคะ ชาร์จแบตเอา ห้าถึงสิบนาทีก็ได้แล้ว แต่ถ้าดับเครื่องแล้วนะคะ มันก็โอ้ยไม่มีความหมายแล้วทีนี้มันต้องได้ชาร์จใหม่อีกทีเนาะ ก็ต้องมาเปลี่ยนแบตทันทีนะคะ อ่าเราต้องเดินทางนะนู่นนั่นนี่นะคะ ก็ถึงเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนกันไป ก็นี่นะคะ มา ที่เตางอย นะคะมองเห็นเลย บ้านยำแอบแซบปัวซ่าน เป็นแต่แซบแท้เนาะฟังแต่สีเนาะ นี่นะคะทุกคน
กันไผไปซื้อยังได้หน่วยสีเขียวแก่นี่แสดงว่าได้ของได้ของไอ้ตกสต็อกครับ
ฮะสีเขียวแก้นเหรอตุ๊กจะตอกบอก
ตกสต็อกแล้วครับ
โอ
กันได้เขียว้แก่นี่คือตกสต็อก แมนเพราะว่ามันเป็นเขียวอ่อนแล้วที่ดีไม่เป็นเขียวอ่อน แล้วก็เปลี่ยนกล่องพร้อม ต้องเป็นกล่องกล่องดำแบบนั้น เป็นกล่องดำครับ
ตอนนี้โฆษณาให้เพื่อนด้วยนะทุกคน ร้านเอ่อ
ดาวแบตเตอรี่เตาง่อยครับ
ดาวแบตเตอรี่นะทุกคนเนาะ ก็ใกล้ๆเราไม่ไกลเท่าไหร่นะที่เตางอย เราก็แวะมาใช้บริการเพื่อน ปกติก็จะเข้าไปในเมืองพุ่นแล้ว เข้าไปเปลี่ยนในเมือง แต่พอดี
เรื่องขายอยู่สองพันเก้าเลยนู่น
ค่ะ แต่พอดีมีไอ
ครับ เรื่องขายอยู่สองพันเก้าครับ
มีเพื่อนบ้านแนะนำมาว่าตรงนี้นะคะ ก็โอเคนะคะ เพื่อนก็ โอ้ยอดเยี่ยมมากนะ รับประกันอ่าล้างให้ฟรีด้วยนะคะหนึ่งปี เนาะล้างแบตให้เราด้วยฟรีนะทุกคน นี่ก็อยู่ตรง ทางมาโรงพยาบาลเตางอยเนาะ
เดี๋ยวพ่วงเอา
<laughs>
เพราะว่า ผมไม่อยากอันนี้ ผมไม่อยากถอด เดี๋ยวขารถมันเซ็ตไว้ที่ผมเนี่ย
อ๋อ
ว่าแล้วว่าหาเป็นตั้งแต่หึงแล้วมันลงมาอยู่
เอาเดี๋ยวสตาร์ทได้ครับ อย่าดับเครื่องเด้อ ไว้ไว้เลยครับ แต่เขาอยากรู้ว่าไดสตาร์ทเขาชาร์จไอ้ไดชาร์จเขาชาร์จบ่ชาร์จเด้อไอ้ รถติดเครื่องไว้จังซี่ครับ รถติดเครื่องจังซี่เด้อเขาสงสัยว่ารถเขาไฟชาร์จบ่ชาร์จ เขาถอดนี่ ถอดขั้วลบออกรถมันจะดับเลยครับแสดงว่าไดชาร์จเสีย อันนี้คือเช็คเบื้องต้น ไม่ต้องไปถามใครอยากรู้ว่าไดชาร์จเสียว่าเสียนะครับ
เอาไปทำอะไรมันได้
ไอ้ถอดออกดับเลย
มันมันเสีย
ถอดออกรถดับเลย ไอ้จับตัวนี้ไว้ผมนะครับ เพราะว่าที่ผมสตาร์ทรถแล้วก็เปลี่ยนแบตแต่เพราะว่าค่าต่างๆมันยังบ่ต้องเซ็ตใหม่ แต่มันมีการเซ็ตค่าไว้อะ ก็ต้องเซ็ตใหม่ครับ ไปดับเครื่องนี้
มาดูกล้วยหอมทองนะทุกคน เครือมันหักนะเนี่ย แต่ตึงแล้วโ
ไอ้ล่าง เพราะว่าไอ้มันต้องฟ้าตัวขา
อเค เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะทุกคน
ครับ
อ่าพร้อมวิ่งนะคะ
ไอ้ต้องป้องกันมันกอง ที่ล่างมัน
<laughs> เพราะว่าช่วงนี้เวลาจะออกจากบ้านต้องได้ชาร์จแบตก่อนนะทุกคน แล้วทีนี้เวลาดับเครื่องแล้วมันมันคือเครื่องมันก็ดับเนาะ เพราะว่าแบตมันหมดอายุนะ
ถ้าเราก็คือ เวลาเห็นงานมันบ่ฮอดบ่ฮอดหน้าไอ้พวก ไอ้เบิ่งแบตของนะ
ก็เหมือนคนเนาะหมดแบตก็ต้องพักนะคะทุกคน
มันมีระบายอากาศ มันมีหัวนี่พุทระบายอากาศเพราะมันบ่ฮอด
ไฟหมดก็ต้องชาร์จ
พวกแบตไถ
อันนี้ก็แบตหมดก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ
รถก็ไอ้ ไอ้ไปกลับไปนี่ไอ้ไปสังเกตเด้อว่าหูระบายอากาศมันตันบ่ที่แบตพวกไอ้บวมก็เพราะว่าตกมากันตายเบิดรถไถเอาไปใช้งานแล้วกี่จมอุดหูแบต หูระบายอากาศ มันก็ฮอดมันก็พังไว้ครับแบตรถไถอ่ะ สาเหตุที่มันพังไว้เพราะมันขี้ดินเข้าไปอุดหูระบายอากาศมัน ลองไปสังเกตรถเจ้าของเด้อ
เพื่อนก็ ดีมากๆนะให้คำแนะนำเนาะ การใช้เบ็ดอย่างนู้นอย่างนี้นะทุกคน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ